คุณแม่คนไข้มีปัญหานิ้วล็อกนะนิ้วนางแม่ลองกำนิ้วเหยียดนิ้วให้หมอดูหน่อยสิกำเหยียดนะกำเหยียดเนี่ยเห็นไหมนิ้วมันสะดุดเนี่ยเห็นไหมนิ้วนางสะดุดเนาะทำดังกึกกึกกึกนะ
แต่ถ้านอนตื่นขึ้นมาต้องจับง้างเลย
ต้องจับง้างเลยนะเนี่ยปัญหาหลักๆคือนี้มันมีตรงนี้เป็นก้อนตรงนี้เลย
อืม
เนี่ยเป็นก้อนที่เป็นพังผืดที่มันมีการกดทับอยู่ตรงนี้นะแม่คำได้เป็นก้อนเลยใช่ไหมตรงนี้ นี่นะไอ้ก้อนนี่คืออะไรเนี่ยดูก้อน
มันเจ็บ
ที่มันหนาตัวขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ก้อนคือตรงนี้เลยเนี่ยนี่คือเส้นเอ็นไอ้ตรงนี้ที่มันหนาตัวขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวเราจะฉีดยาแล้วก็ไปสะกิดพังผืดตรงนั้นออกนะตรงนี้ นะ ฉีดยาชาให้ก่อนนะแม่นะ เห็นเห็นไหม เนี่ยผมยกขึ้นมาตัดเนี่ย เหยียด ล็อกอยู่ไหม
ไม่หรอก
กำสุดๆเลยนะกำสุดๆเหยียด กำสุดๆเหยียด